ถ้าดีเราก็จะบอกว่าดี ถ้าคุณใช้ไม่ได้เราก็จะบอกคุณใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะเราขายความจริงใจและอยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ รุ่นที่ขายดีที่สุดค่ะ ฝนแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือรุ่น Premium รุ่นนี้รุ่น Premium หรือเรียกว่าตรีบงกชของเรา เพราะว่ามีหินทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกัน หินชนิดแรกของเรานะคะ ก็คืออาเกตค่ะ อาเกตเราใช้เป็นสีน้ำตาลอมแดง ตัวหินอาเกตของเรามาจากอเมริกาค่ะ ตัวที่ สอง ตัวหินหยกขาวเป็นหินหยกขาวจากพม่าเป็นเกรดหนาแน่นอยู่ที่ระดับ แปด หินสุดท้ายคือโทมาลีนค่ะ โทมาลีนเนี่ยเราจะใช้เป็น black แล้วก็ brown tourmaline นะคะ ตัวนี้เนี่ยการจัดเรียงของหินของเราเนี่ยจะเรียงแบบเป็นคลื่นแบบภูเขาแบบนี้นะคะ โดยหินเม็ดแรกของเราก็คือตัวอาเกต ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นนูนโค้งแบบหลังเต่า และตัวหินที่ สอง จะมีระดับราบลงมาก็คือตัวที่เป็นหินโทมาลีน ตัวสุดท้ายคือหยกขาวก็จะราบในที่สุดขึ้นมาใหม่สลับเรียงกันไปแบบเป็น curve แบบนี้ เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อลดแรงกดทับในระหว่างนอนค่ะ ตัวนี้จะมีชั้นกันน้ำที่ไม่ทำให้น้ำรั่วซึมไปถึงระบบไฟฟ้าอย่างแน่นอน มีระบบตัดไฟอัตโนมัติทำให้ไม่เกิดไฟช็อตไฟรั่วอย่างแน่นอน เพราะเราตรวจแล้วจากสสทและเรามี ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เป็นโรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์รองรับอยู่ค่ะ เราจะใส่ Silver Nano Fiber ลงไปนะคะ เป็นเส้นใย metallic ที่ผสมทองและเงินที่อยู่ในนั้น เพื่อป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าคลื่นที่เป็นอันตราย หรือว่าคลื่น Wi-Fi ต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่หัวเราหรือเวลาที่เรานอนค่ะทำให้เราหลับได้ดีขึ้นหลับได้ลึกขึ้น และป้องกันคลื่นรบกวนตัวนี้ในระหว่างที่เรานอนค่ะ ในส่วนของการตัดเย็บค่ะ เราใช้เป็นงาน custom made ที่เป็นงานทำมือการเย็บของเราเนี่ยแน่นสนิทและไม่มีหลุดลุ่ยนะคะ ตัวหนังของเราค่ะเป็นใช้ พี ยู เกรดรถยนต์นะคะ ที่สามารถอยู่ได้เป็น สิบ ปีเลย ไม่ลอกไม่ล่อนไม่แตกนะคะ ตัวนี้สามารถ confirm ได้เลยว่าคุณใช้ไปได้นานๆเลยค่ะ ในส่วนของตะข่ายที่อยู่ทางด้านบนนะคะ เราใช้เป็นตะข่ายที่ผสมเส้นใยของไม้ไผ่ เวลาที่ความร้อนผ่านเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย สินค้าของเราจะไม่มีพลาสติกนะคะ เป็นส่วนผสมในเตียงเลย เพราะว่ามันจะอันตรายกับสุขภาพค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเราใส่เส้นใยที่เรียกว่าเส้นใยคาร์บอนไม้ไผ่ เตียงของเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นติดอยู่ที่เตียงเลย anti-bacteria ในตัวไม่มีกลิ่นติดอย่างแน่นอนค่ะ อาจจะติดสักกลิ่นเดียวก็คือกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหย ถ้าใครหยดลงไปนะคะ ก็จะทำให้กลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยยิ่งฟุ้งออกมาทำให้การนอนของคุณเนี่ยยิ่งหอมแล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้น คุณสามารถพ่นสเปรย์หอมๆลงบนเตียงของเราได้เลย ในส่วนของความกว้างของเตียงนะคะ เราออกแบบมาไม่ใช่เตียง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุต เพราะว่ามันจะทำให้ความร้อนเนี่ยขึ้นช้าจนเกินไป เราออกแบบมาอย่างดีแล้วว่าจะต้องเป็นความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร ไม่ว่าคุณจะพลิกซ้ายหรือไม่ว่าจะพลิกขวาการนอนของคุณจะยังอยู่ความร้อนจะยังอยู่ในแผ่น ความยาวของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เป็นความยาวที่พอเหมาะพอดีสำหรับการใช้งาน ใครที่เอาไว้นอนฝนแนะนำค่ะสำหรับตัว Premium เนี่ยจะเป็นแผ่นแข็งเหมาะกับคนที่มีอาการพวกปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังคนที่มีไข มันค่อนข้างเยอะนิดนึง หรือว่าเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ค่อนข้างอวบนิดนึง จุด trigger point อะค่ะมันอยู่ลึกมาก การที่หินก้อนนะคะมันจะดีกว่าหินบดอย่างไร มันจะดีกว่าตรงที่ความร้อนสามารถเข้าได้ลึกกว่าเร็วกว่าและแรงกว่า จึงเหมาะกับคนที่มีรูปร่างค่อนข้างจะอวบนิดนึง หรือคนที่มีลมในร่างกายเยอะ หรือคนที่มีความชื้นในร่างกายสูง หรือคนที่มีอาการหนาวในเนี่ยฝนแนะนำเป็นแผ่นนอน สามารถพับได้เป็นสามทบแบบนี้ แล้วผู้หญิงสามารถยกได้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ สามารถพกพาบางท่านเนี่ยอยู่ต่างประเทศสามารถซื้อไปฝากหรือเอาไปใช้ที่ต่างประเทศได้ ใครที่ออกกำลังกายแล้วอยากให้ออกกำลังกายมีประสิทธิภาพฝนแนะนำคุณนอนเตียงตัวนี้ก่อนออกกำลังกายประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เปิดความร้อนสูงสักนิดนึงนะคะจะทำให้เส้นเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยคลายทั้งตัวแล้วเวลาไปออกกำลังกายก็ช่วยส่งเสริมในการดึงไขมันออกมาใช้ได้ดีขึ้น ส่งเสริมในเรื่องของการยืดเหยียดให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณมีงบประมาณ หนึ่ง ตัวนะคะ แนะนำเป็น Premium ค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์สามารถนอนคว่ำนอนหงาย นอนตะแคงออกกำลังกายบนเตียงนี้ได้ แนะนำเป็นรุ่น Premium ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะมีงบประมาณอีกสักนิดนึงฝนแนะนำให้ซื้อเป็นแผ่นคู่กันแบบนี้ เพราะว่าดีที่สุดการดีท็อกหรือว่าออนเซ็นนะคะ การอบตัวที่อบตัวเสมือนเรามีบ่อออนเซ็นหรือบ่อ sand bath อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าเรามีตัว rainbow ทับอยู่ทางด้านบนประกบกันแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้การขับของเหงื่อเนี่ยดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเร็วขึ้น คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะว่าท่านใช้ได้หรือไม่ทางเรามีทีมงานที่เป็นทีมงานคุณภาพที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ถ้าดีเราก็จะบอกว่าดี ถ้าคุณใช้ไม่ได้ เราก็จะบอกคุณใช้ไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนเตียงธรรมดาของคุณให้เป็นเตียงสุขภาพง่ายๆ แค่ซื้อเตียงหยกร้อนบำบัดก่อนไปปู ง่ายๆ แค่นี้เลยค่ะ คุณก็จะได้สุขภาพที่ดีขึ้น เป็นคุณที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ